เมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็ลงพื้นที่จังหวัดสงขลาเป็นครั้งที่3นะครับลงไปเพื่อติดตามหน้างานวิกฤตน้ำท่วมนะครับพร้อมกับนำเจ็ตสกีนะครับพร้อมทีมช่วยเหลือเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับไปกับเครื่องบิน
ค่ะ
430 ไม่ได้บินเครื่องเปล่าไปแต่คนนะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้เอาคนไปอย่างเดียวเอาของไปด้วยนะครับเดินทางเพื่อที่จะไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนนะครับพอไปถึงปุ๊บเนี่ยท่านนายกก็ได้ประชุมนะฮะติดตามบัญชาการสถานการณ์อุทกภัยแน่นอนฮะก็ต้องฟังรายงานจากคนในพื้นที่ก่อนฟังปุ๊บเนี่ยท่านก็จะได้ดูว่ามีแผนยังไงกันต่อไปคือแผนเนี่ยมันต้องมีการปรับตามสถานการณ์เป็นรายวันเป็นรายชั่วโมงเพราะว่าน้ำเนี่ยมันไม่นิ่งดังนั้นแผนเราเนี่ยมันก็จะต้องมีการปรับไปตามสถานการณ์กันด้วยนะครับให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับไม่มีตำหนินะฮะคนบอกว่านายกลงไปเนี่ยไปตำหนิเจ้าหน้าที่หรือเปล่าทำงานล่าช้าทำอะไรหรือเปล่านายกลงไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับคือทำดีอยู่แล้วก็ต้องขอให้ช่วยกันทำต่อไปนะครับเพราะว่าทำเต็มที่แล้วจริงๆศักยภาพของหน่วยงานต่างๆทำเต็มที่แล้วครับเรื่องของการปฏิบัติงานนะครับต่างๆเนี่ยแล้วก็โรงครัวพระราชทานและครัวสนามเนี่ยท่านก็ลงไปดูเหมือนกันนะครับว่าอาหารเพียงพอไหมเจ้าหน้าที่เพียงพอหรือเปล่าวัตถุดิบอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ประชาชนเข้ามาถึงหรือไม่นะครับสำคัญที่สุดคือประชาชนเข้าถึงหรือไม่ท่านก็บอกว่าให้กำลังใจครับผู้ประสบภัยที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวแล้วก็ตรวจติดตามนะครับสถานการณ์น้ำในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ในระหว่างที่อยู่ในพื้นที่นะครับนายกก็ได้มีการประชุมนะครับทางไกลด้วยนะฮะคือออนไลน์ด้วยแหละ
ค่ะ
ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินอุทกภัยหรือสปกช.นะครับก็กำชับว่าการประกาศภาวะฉุกเฉินในพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมเนี่ยก็ขอให้ทุกคนสนับสนุนภารกิจอย่างเต็มกำลังเพราะว่าตรงนี้เป็นกฎหมายให้อำนาจเจ้าหน้าที่แล้วนะครับในการปฏิบัติงานอย่างเต็มที่นะฮะไม่ต้องกลัวส่วนเรื่องเงินเรื่องงบประมาณก็ได้สั่งการนะฮะให้
ค่ะ
ศูนย์บริหารสถานการณ์ทั้งหมดนะฮะไม่ต้องเป็นกังวลนะฮะเรื่องเงินเรื่องเจ้าหน้าที่เรื่องอำนาจหน้าที่เพราะมีกฎหมายคอยคุ้มครองอยู่แล้วนะครับการตัดสินใจอะไรต่างๆจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่เพราะหน่วยราชการอย่างที่ทราบนะฮะเขาก็กลัวว่าเอ้ยเขามีอำนาจหรือเปล่าเขามีหน้าที่หรือเปล่าถ้าฝืนไปทำเนี่ยงานเข้าฮะโดนฟ้องโดนอะไรเละเทะไปหมดแต่ตอนนี้มีพรก.ฉุกเฉินแล้วเนี่ยแน่นอนฮะเรื่องของการตัดสินใจทำอะไรต่างๆมีกฎหมายตรงนี้คุ้มครองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ภายใต้ของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความสาธารณประโยชน์ของประชาชนด้วยนะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นเรื่องของความร่วมไม้ร่วมมือเต็มที่ฮะยืนยันอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของนายกอยู่แล้วไม่ได้ปัดให้ใครนะฮะดังนั้นในฐานะที่ผู้เป็นผู้ที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินผมต้องรับผิดชอบภายใต้พรก.ฉุกเฉินนี้นะครับเท่ากับว่านายกประกาศแล้วว่าทุกคนทำอย่างเต็มที่เพื่อประชาชนมีอะไรนายกรับผิดชอบถ้าผม
ค่ะ
ฟังจาก Key Message เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ส่วนกำหนดการนายกนะฮะที่ปรากฏตามสื่อไม่เป็นความจริงนายกตั้งใจไปดูสภาพข้อเท็จจริงสถานการณ์น้ำท่วมด้วยตัวเองเพื่อที่จะสั่งการให้ระดมความช่วยเหลือโดยตรงกับความจำเป็นที่เร่งด่วนในพื้นที่ตรงกับความต้องการของผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วนนะฮะอันนี้คือที่ท่านนายกลงในพื้นที่เมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ